สวัสดีค่ะ พี่อีฟค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเข้าช่วงเทศกาลฮาโลวีนอีกแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ เราก็ต้องไม่ตกเทรนโดยการทำอาหารในวันฮาโลวีนก็คือบะหมี่เผ็ดซัมยัง hot cheken ramen นั่นเองนะคะ น้องๆหลายคนสงสัยว่าพี่อีฟจะทำอะไรนะคะ วันนี้พี่อีฟจะทำบะหมี่เผ็ดเลือด หน้าตารูปร่างมันจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปตอนนี้เลย <laughs> มาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ดึงบะหมี่เผ็ดออกมาแบบนี้เอาซอสเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ รอให้น้ำเดือดและใส่บะหมี่เผ็ดลงไปนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เส้นสุกแล้วนะคะ เราก็เอาใส่จานเลยค่ะ โอ้น่ากินมากๆเลย เส้นอวบอิ่มมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เส้นบะหมี่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เยอะมวก อีฟก็จะใส่สีแดงผสมอาหารลงไปนะคะ อันนี้ทำเฉพาะกิจนะคะ ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ นานๆทานทีไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำแบบว่าเพื่อสร้างสีสันให้กับงานฮาโลวีนของเรานะคะใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ มันจะน่ากิน หรือว่ามันจะน่ากลัวกันแน่เนี่ย ว้าว อุ้ยเหมือนปอบเลยค่ะพี่อีฟตอนนี้ น่ากลัวมากน้องๆบะหมี่เลือดสดของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ซอสปรุงรสก่อนนะคะ อันนี้คือซอสเผ็ดซัมยังนะ อุ้ยน่ากลัว <laughs> คือน่ากลัว พี่ว่ามันน่ากลัวมากกว่าน่ากินตอนนี้ โอ้ย น้องๆทางบ้านคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกชื่อไว้เลยนะคะ ว่าอยากกินหรือเปล่า ต่อไปเราก็จะใส่สาหร่ายแล้วก็งาขาวที่เขาให้มานะคะต่อไปนะคะเราก็คนให้ซอสกับเส้นเข้ากันนะคะ เส้นแบบนะสีซอสก็เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีกอุ้ยดูสิ สีมันก็ออกแดงๆหยกๆนะ สวยอยู่นะคะ ว้าว <laughs> มองไปนานๆมันก็ไม่น่ากลัวแล้วอะแรกๆอะน่ากลัว แต่ว่าถ้าพี่อีฟแบบว่าอยู่ดีก็มาเห็นอย่างเงี้ย ก็แบบตกใจอะจะกินดีไหมเรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ จะขอลองชิมนะคะว่าบะหมี่เผ็ดเลือด รสชาติมันจะเป็นยังไง เริ่มแล้วนะ คือ สีแดงนะคะ มันเข้าไปถึงด้านในเลย
ว้าว
โอ้ย ทำไมเลือดมาถึงเผ็ด <laughs> เผ็ดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ถ่ายอยู่คือช่วงตี 4นะคะ ตื่นมาอัดคลิปแต่เช้าเลยเพื่อ เผ็ดนิดๆ พอทนได้นะ นี่ ซีซานค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่อีฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะจะไปทานบะหมี่เผ็ดเลือดสดจานนี้ให้หมดเลยนะคะ เผ็ดนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานดีๆต่อไปค่ะอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะนานๆทำทีไม่เป็นไรนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> สยดสยอง